สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่ไหนกันคะ ตอนนี้เราอยู่ที่Orchard ค่ะ เราก็มาช้อปปิ้งกันนะคะ นี่ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นแท็กซี่ค่ะ อยู่ที่ ION Ion นี่ค่ะ ที่สิงคโปร์ ตอนนี้บรรยากาศก็ สิงคโปร์ก็น่าจะมีแค่สองฤดูเนาะ ฝนตกกับร้อน ค่ะเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ เราอยู่ที่Orchard ค่ะ จัสติน ไอไอ say hello หน่อย เดี๋ยวเราจะไปกินบักกุเตกันค่ะ ที่ where you want to go to eat บักกุเตนะ
Near your hotel.
Yes, what the name? Smile, smiling, Justin. เนี่ยค่ะ เรากำลังรอแท็กซี่นะคะ ไปละ บ๊ายบาย